สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะมาอัปเดตข่าวให้กับน้องๆนะคะ น้องๆจำตุ๊กตาแพนเค้กที่แป้งเคยสอนไปครั้งที่แล้วได้ไหม บอกน้องๆว่าให้รีบมาเอาก่อนที่เขาจะแก้บั๊กซึ่งตอนนี้นะคะ เขาได้ทำการแก้บั๊กแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งน้องๆนะคะไม่สามารถเอาของฟรีชิ้นนี้ในรูปแบบเดิมได้แล้วนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าเขาแก้บั๊กจริงไหม ซึ่งตัวแฟนพี่แป้งนะคะ มีของชิ้นนี้อยู่แล้วก็คือนี่เลยหน้ากากแพนเค้กซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ พี่แป้งให้น้องๆเนี่ยลบเหรียญตาที่เป็นกระดิ่งไปนะคะจำได้ไหม ซึ่งตอนนี้นะพี่แป้งจะลองลบของตัวแฟนพี่แป้งก่อนว่าเฮ้ยถ้าเราลบตามที่เราทำบั๊กไว้ครั้งที่แล้วเนี่ย ครั้งนี้เราสามารถได้ของฟรีไหม เรามาที่ map แพนเค้กเลยค่ะ ซึ่งพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยน้องๆ มันก็ไม่ได้ขึ้นว่าเราได้ของฟรีที่เป็นตุ๊กตาแพนเค้กเหมือนครั้งที่แล้ว ที่พี่แป้งเคยสอนให้น้องทำบั๊กไป ซึ่งเขาได้แก้ไขแล้วเรียบร้อยนะคะและยังไม่ได้มีอัปเดตเข้ามาใน map นี้เลย ว่าจะต้องทำเลเวลที่เท่าไหร่หรือทำยังไงถึงจะได้ของชิ้นนี้นะคะ ซึ่งตัวพี่แป้งนะคะพอลองเล่นแล้วก็ไปเช็คว่าเฮ้ยมันไม่ได้ของจริงๆอะน้องๆคนไหนที่ไม่ทันหรือไม่ยอมมาดูคลิปพี่แป้งเนี่ยบอกเลยว่าพลาดมากๆเลยนะคะบอกแล้วว่าให้รีบกดกระดิ่งและติดตามไว้นั่นเอง ยังไงก็ยังเหลือผ้าคลุมอีกอันนึงนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่และน้องคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกดกระดิ่งช่องพี่แป้งก็ต้องรีบมาดูแล้วนะคะ เพื่อวันไหนเขามาแล้วมันเป็นบั๊กอีกจะได้รีบมาเอาแล้วมาทำกันค่ะ จะได้ไม่พลาดเหมือนครั้งนี้นะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้มีประกาศและแจก Robux นะคะ อย่าลืมมาดูด้วยเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย